อ่ะตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นทางพิธีการทางด่านแล้วนะครับ ตรวจพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทาง ลงเรือล่ะครับบาดนี้ นี่ก็สเตอร์รถ แมคโครแล้วครับเป็นสเตอร์มอเตอร์ไซค์เด้ออันนี้สบายดี ผู้สาวประจำร้านนะครับผู้จบๆงามๆนะครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้เขาก็สิเดินทางไปสปป.ลาวอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าถนนเส้นสกลนครนครพนมเนี่ยก็เป็นถนนเส้นที่ดีมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่เคยมาเที่ยวจังหวัดนครพนมก็อยากให้ลองมาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ ถนนสี่เลนครับ รถก็บ่ค่อยหลายครับชมลานพญานาค ลานศรีสัตนาคราชนะครับ สวยงามนะครับอยู่ริมฝั่งโขง หรือว่าจะข้ามไปเที่ยวฝั่งท่าแขกก็ได้นะครับ ไปยามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงก็ได้ครับ เรือมีตลอดนะครับ นี่คือบรรยากาศถนน สิทางสิเข้าจังหวัดนครพนม เมื่อนี้เฮา สิได้เดินทางไป ถ่ายคลิปทั้งสปป.ลาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ก็คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮานะครับว่าสิไปเมืองใดแน่นั่นก็คอยติดตามเบิ่ง ตอนนี้ก็ ใกล้สิถึงตัวจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ เหลืออีกบ่ถึงสิบโลนะครับ หาคอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตัวจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ เราก็สิพุ่นละมุ่งหน้าไปหา ด่านท่าเรือพุ่นละครับ เพื่อสินั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งท่าแขกนะครับ ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักร แล้วก็ขี่ไปนะครับมาสิไปเมืองใดนั่นก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับ ตอนนี้เขามาถึงตัวจังหวัดนครพนมแล้ว ก็สิไปเอารถไปหาหม่องจอดอยู่แถวพุ่นละ แถวลานศรีสัตนคราชพุ่นละครับ ใกล้ๆกับท่าเรือพุ่นละ เอาค่อยติดตามนะครับเส้นทางการเดินทางของเรา ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านท่าเรือนะครับ ถึงลาน ศรีสัตนคราชนะครับของจังหวัดนครพนมนี่คือแม่น้ำโขงนะครับ เอาก็ จอดรถไว้นี่นะครับ แล้วก็จอดรถไว้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพุ่นละครับ ไปด่านท่าเรือพุ่นละครับเพื่อไปลงเรือ ข้ามไปฝั่งท่าแขกนะครับสปป.ลาว ครับด่านท่าเรือนะครับจังหวัดนครพนม อ่าก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ อ่าครับนี่ครับนี่คือบริเวณ ลานศรีสัตนคราชนะครับหม่องที่คนมาเรียนออกกำลังกาย ริมน้ำโขงนะครับ
มันไปโรงพยาบาล
เอาก็สิไป พุ่นละครับด่านท่าเรือนะครับ นี่คือบริเวณ แม่น้ำโขงนะครับฝั่งนั้นก็คือเมืองท่าแขกนะครับ ของสปป.ลาว เอากระสี ไป ขึ้นเรืออยู่ท่าเรือนี่นะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้า ด่านท่าเรือจังหวัดนครพนมนะครับ เอาก็สิเอาเอาพาสปอร์ตเข้าไป ปั๊มแล้วก็ ลงไปเรือนะครับ แต่ว่าอยู่ทางในนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับ แล้วก็หยุดถ่ายไปสักก่อนนะครับตอนปั๊มพาสปอร์ตแล้ว ตอนเดินทางออกไปสิลงเรือจังถ่ายได้นะครับ นี่คือด่านท่าเรือด่านศุลกากรนครพนมนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็เดินทางมาแต่สปป.ลาว นี่ครับ ถึงแล้วครับด่านท่าเรือ เอาก็จะหยุดถ่ายซะก่อนนะครับเอาตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นทางพิธีการทางด่านแล้วนะครับตรวจพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว เอาก็จะเดินทาง ลงเรือล่ะครับบาดนี้ เพื่อข้ามฝั่งไปยังสปป.ลาวนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ นี่คือด่าน ท่าเรือจังหวัด นครพนมนะครับ เมื่อนี้เราก็จะเดินทาง ไปหลักทางฝั่งสปป.ลาวอีกครั้งนะครับ เพื่อไป เที่ยว เลาะชนบทนะครับ หาคอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ นี่คือทางลงนะครับ อาจจะสูง สั้นแน่จังหน่อย อ่า อ่าถึงเรือแล้ว ผู้โดยสารก็มาแน่แล้วนะครับนี่ครับ หลายคนแล้ว แต่ก็ยังบ่หลายปานใดนะครับเรือยังว่างหลาย แม่แดงแม่ค้าประจำอยู่ท่าเรือ <laughs> ขายดีป่ะแม่มื้อนี้ บ่ปานใด
บ่มีแนวขายดี
มีแนวขายดีพอๆกันติ
ขายได้ยัง
อืมเอาเอา สู่ไปหาไปแม่ ได้หาได้สิบเก้ากำไรมัน
ต้องเห่าแล้วนี่ดิ
อ่านี่ครับ แน่ต้องขายได้หานอนไปพร้อม อ่า แล้วนั่งทอพัดลม
ใส่ถุงก็แล้วรับ
<laughs> เอาผู้ใดมาทางด่านท่าเรือทาง นครพนมก็ลงมาท่าเรือก็มาใส่บริการเราได้นะครับแม่แดงเราขายมังไม้อยู่นี่
ค่ะ
ที่ข้ามไปฟังสปป.ลาวก็ได้
มาเบิ่งเราหาวแล้วหาวอีก
เอาแล้วเอาอีกแล้ววะ <laughs> เอาคนอย่างเงียบเนี่ยเนาะมื้อนี้วันจันทร์เนาะแม่เนาะ โอเค นี่ครับบรรยากาศ เรือ เดี๋ยวอีกหน่อยรอผู้โดยสารนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่า
ขายอะไรคะคุณนาย
อ่าตอนนี้นะครับเรือกำลังเดินทางออกจาก จังหวัด นครพนมนะครับ จากท่าเรือนครพนมแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วเรือกำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองท่าแขกนะครับทางสปปลาว นี่ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศผู้โดยสารนะครับอยู่ทั้งเรือ ก็มีหลายนะครับ เพราะว่าจะเป็นคนเพราะว่าจะเป็นสินค้านะครับครับ นี่ ผู้โดยสารก็มากมายพอสมควรนะครับ ทางนี้นะครับนี่ครับ มีทั้งอะไรนะครับ นี่ครับ อะไรเพิ่น ซื้อมาจากฝั่งไทยนะครับเพิ่นจะเอาไปใส่รถที่ทางคุณ ยังก่อนนี่
แป๊บซักเครื่อง
อ่าแบบซักเครื่องนะครับนะครับสินค้า มากมายนะครับเพิ่นซื้อมาจากฝั่งไทยครับ นี่ก็สเตอร์รถ แมคโครนะครับเป็นสเตอร์มอเตอร์ไซค์เด้อนี่ ตอนนี้เรือกำลังเข้าเทียบท่าแล้วนะครับฝั่ง เมืองท่าแขกนะครับนี่ครับ นี่ครับท่าเรือนะครับ ทางสปปลาวนะครับ ตอนนี้เรือกำลังเข้าเทียบท่า เดี๋ยวจังหน่อยเขาก็จะได้ขึ้น ไปเอาพาสปอร์ตไปให้เพิ่นปั๊มแล้วก็จังสิเดินทางต่อนะครับ เอาก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ นี่คือบรรยากาศทั้งเรือนะครับ นี่ครับ ผู้คนก็ทยอยขึ้นแล้วครับบัดนี้ ผู้คนก็มากมายหลายพอสมควรนะครับนี่ครับ บรรยากาศทั้งเรือนะครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศทั้งเรือ เอากะ
กอง
สิเดินทางขึ้นไปพุ่นละครับบัดนี้
ไกลๆพวกมันสิทางขึ้นเขา พูดไปกองไว้เจ๋ใน
เป็นภาพบรรยากาศ ผู้โดยสาร
เออ
เออครับ ผู้โดยสารที่สิขึ้นเรือกับมีนะครับ มาล่อถา ล่อถาที่ลงเรือกับมีนะครับนี่ครับผู้โดยสาร ที่ข้ามไปฝั่งไทย เอากระสิพูดแล้วครับ ขึ้นบันไดสูงๆคนละบาทนี่ เพื่อขึ้นเอาพาสปอร์ตขึ้นไปให้เพิ่นปั๊มนะครับ ฟังทั้งสปปลาวพี่นะครับ บืนละบาทนี่บืนขึ้นบันไดแล้วครับบาทนี้อาจจะสูงเนี่ย ครับ ครับเป็นบรรยากาศ ทางขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้คนก็ ปีนกันขึ้นมานะครับ ลูกกิ้งลูกลอก อะไรรถนะครับ มันมีแต่คนโดยสารนะครับมีทั้งสินค้า นะครับบรรยากาศทั้งเรือนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปทางเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนะครับ ครับเป็นบรรยากาศ ผู้คนที่เดินทางเรื่องเรือนะครับ ครับ ตอนนี้เรือกำลัง เดินทางนะครับน้ำโขงกสิขุ่นแน่นะครับช่วงนี้ บ่ใสปานใดบ่คือช่วงเดือนเมษานะครับ ครับเพราะว่าฝนตก มาแล้วน้ำโขงก็สิขึ้นนะครับ เก็บภาพบรรยากาศที่ทั้งเรือให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งแล้วครับนี่ครับ ผู้โดยสารกับมีมากมายหลายคนนะครับนี่ครับ สินค้า สินค้าอาหาร ประเภทธุรกิจและการบินก็มี นี่ครับ น้อยๆแน่ๆกับมาแม่นี่ครับ เอาบ๊ายบายดูบ๊ายบายดู นี่ นี่ครับ ตอนน้อยๆกับมาน้ำแม่นะครับมาขับมาซื้อของฟังไทย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ ทั้งเรือนะครับ ไอ้ที่เขาได้เบิ่งภาพบรรยากาศ ผ่านบาวขึ้นภูเขาพุ่นละครับนี่ครับบันไดตัวนี้ สูงชันเนี่ยพอสมควรแต่กะช่วงระยะสั้นๆ อ่ะขึ้นไปนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับเอาก็หยุดการถ่ายไปซะก่อน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงฝั่ง ท่าแขกแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือโรงแรม ริเวอร์รอนเมืองท่าแขกนะครับ ผู้ใดขึ้นมาจากท่าเรือก็สิเจอเลยแล้วครับโรงแรมนี่ โออาหรูหรา ทางนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ เอาก็สิพุ่นละ ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ หม่องเก่าหม่องเดิมพุ่นละครับ ร้านมีชัยเช่ารถจักรพุ่นละครับ แต่ย่างไปนะครับกับบ่ไกลนะครับ ประมาณ สองร้อยกว่าเมตร อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ห้านกินดื่ม เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกนะครับนี่ครับ มองห้านกินดื่มยามกลางคืน คนมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศ ต้นตาล อยู่ข้าง แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นจังหวัดนครพนมนะครับ รีวิวให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ นี่คือ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาวนะครับ เอา มื้อนี้ เฮาสิเดินทางไปเมืองใดนั่นก็ค่อยติดตาม เส้นทางการเดินทางของเฮาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ วิว บรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ร่วมเดินทางไปนำกันนะครับ เฮาสิพาไปเที่ยวเมืองใดก็ค่อยติดตามเบิ่ง นี่ก็อีกโรงแรมหนึ่งนะครับอยู่เมืองท่าแขกนะครับ โรงแรมแม่โขงนะครับหรือว่าโรงแรมแม่ของ นี่ครับ ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะครับที่ต่อจากโรงแรม ริเวอร์ลอน นะครับ อยู่นี่แหละครับอยู่ ฝั่งต่อฝั่งน้ำโขงนี่แหละวิวทิวทัศน์บรรยากาศก็ดีนะครับ ผู้ใดมาอยากมาพัก ก็ได้นะครับนี่ มาพักมาเที่ยวเมืองท่าแขกกับมาพักอยู่นี่ก็ได้นะครับโรงแรม โรงแรมแม่ของแม่ของ เอากะทิ ไปพุ่นละครับไปเช่ารถจักรรถมอเตอร์ไซค์พุ่นละครับ ร้านมีชัยเช่ารถจักรพุ่นละครับ ที่เก่าที่เดิม เลยมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็สามารถมากินปิ้งปลาปิ้งตับ ตำบักฮุงน้ำแม่ค้าผู้จบงามๆนะพี่น้ำแม่ค้าขายตำบักฮุงตำบักแตงตำบักทั่วมันบอกแม่ค้า <laughs> นี่ครับสมกับมีเด้ออยู่นี่แหละครับอยู่ริมน้ำโขงนี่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  โอ้อยู่นี่แหละโฮมโพนี่โฮมบรรยากาศเย็นดีเนาะ นี่มีอาหารการกินหลายอย่างนี่ น้ำแม่ค้าเพิ่นนี่โตนั่งอยู่ บรรยากาศดีขนาดอยู่ริมน้ำโขงอย่างดีเลย นี่ อ่าครับผมสบายดี
สบายด
สบายีดีครับนี่ครับแม่ค้าเพิ่นขายน้ำดอกนี้เนาะ
แม่น
นี่ครับมาได้ครับอยู่ท่าแขกนี่ มาเที่ยวมาชม บรรยากาศดีครับ ถึงที่หมาย ที่เก่าที่เดิม ที่นัดพบ <laughs> ที่เฮาสิพ้อกันอีกแล้ว เจ๊แต๋วคนสวยไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ เจ๊ เจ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 เห็นแต่โตบานนี่ <laughs> คุณเพิ่นอยู่ทางในอยู่แล้วครับเพิ่นกำลังออกมา <laughs> นี่คือร้านมีชัยเช่ารถจักรนะครับ ผู้ใดอาสบายดีเจ๊นี่ครับ
จ้า
เจ๊แต๋วคนสวยคอยบริการอยู่นี่ตลอดครับผู้ใดมากับมาได้นะครับอยู่เมืองท่าแขกนี่เพิ่นมีรถหลายยี่ห้อหลายรุ่น <laughs> พูดอยู่ทางในผมก็มีจอดไล่ไส้อยู่ อยากได้แบบออโต้หรือแบบมีเกียร์ก็ได้นะครับ นี่มีแผนที่แผนที่เส้นทางให้เบิ่งพร้อมสิไปไส มาได้เนาะที่ร้านเจ๊แต๋วเพิ่นสิ ฮะ เดี๋ยวเขาก็สิได้เช่ารถน้ำเพิ่นก่อนเดี๋ยวนั่ง คุยกับเพิ่นก็เอาพาสปอร์ตให้เพิ่น ไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวจึงเดินทางต่อนะครับค่อยติดตามเส้นทางการเดินทางเขาสิไปเมืองใดมื้อนี้ก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับ อ่ารถจักรเขาก็พร้อมแล้วนะครับ เอาก็ได้รถจักรแล้วนะครับจากร้านมีชัยเช่ารถจักรนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วครับบัดนี้ค่อยติดตามเส้นทางการเดินทางของเขานะครับว่าสิไปเมืองใดแน่ก็ค่อยติดตามนะครับ ได้รถจักรแล้วเราก็จะออกเดินทาง อันดับแรกเขาก็ต้องไป เติมซิมโทรศัพท์ก่อนนะครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วน อันดับแรกต้องไปเติมโทรศัพท์แล้วก็เติมน้ำมันรถก่อนนะครับ ชมบรรยากาศเมืองท่าแขกอีกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอด ร้านโทรศัพท์นะครับ เพื่อสิเติมเงิน เปลี่ยนซิมเข้าใส่แล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ เพื่อสิได้ใช้เน็ตได้นะครับ
หลักห้าเนาะ
เติมหลักห้า
เอาจากมืออาย
เดี๋ยวเด้อเที่ยวทั้งไหนปฏิ ไปเรื่อยๆไปคำใส่กับนอนหันฮอดเมืองใดคำเมืองใดก็นอนเมืองนั้น
ไปเรื่อยๆเนาะ
สาวนี่ซื้ออย่างน้อผู้สาวขายโทรศัพท์นี่เนาะ
ชื่อดวง
ซื้อดวงบ่
แม่นโดยชื่อดวงตา
นี่ครับ สาวดวงตานะครับคนผู้จบผู้งามคนน่ารักน่ารักครับนี่อยู่ร้าน Oppo อยู่เมืองท่าแขกได้ผู้ใดมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็มาใช้บริการเพิ่นได้นะครับนี่ อยู่ทางเสียออกไป ทางเสียออกไปทางฝรั่งนี่ละ นี่ครับให้เพิ่นเติมเงินให้อยู่ เปลี่ยนซิมให้แล้วก็เติมเงินใส่ให้นะครับ ครับ ร้านเพิ่นกับปักใหญ่นะครับนี่ครับเป็นเป็นพนักงานบริการอยู่นี่ ผมมา ซื้อซิมน้ำลาแต่ปีกายแล้วยังจำผมได้ <laughs> นี่ครับ
แม่น จำได้
สาวดวงตาบ่
โดย
นี่ครับคนผู้จบผู้งามด้วยคือสิวันมีแฟนหรอกเนาะ
ยัง
น่า น้องดวงตาอยู่เมืองท่าแขกร้าน
โอเค
Oppo ผู้ใดมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็มาแวะใช้บริการเพิ่นได้นะครับ
ได้แล้วเด้อ
หนุ่มไทยก็ได้ได้แล้วบ่
แม่นได้แล้ว
โอเคครับผม
ใช้ได้ปกติเจ้า
ใช้ได้ปกติว่าซั่น
ได้สิบกิก
ไปสิบกิกแล้วว่า
คันถ้าถ้าบ่ใช้หลายได้อยู่ได้สิบมื้อ
ถ้าบ่ใช้หลายอยู่ได้จักมือก็
สิบมื้อ
สิบมือแล้วว่าถ้าถ้าบ่ค่อยได้ใช้อยู่ได้สิบมือ
แม่น แม่นบ่ค่อยได้ใช้ถ้าใช้ดูแล้วประมาณห้ามื้อหกมื้อก็หมด
ถ้าใช้ดูก็สิ โอเคครับนี่นี่ครับ
ห้ามื้อ
อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน
อืมได้
สิบห้าพันนะครับหรือประมาณหมื่นห้าพันกีบนะครับ
ห้าพัน
หลังจากเขาเติมเน็ตเติมโทรศัพท์แล้วนะครับเอาก็สิ ไปเติมน้ำมันแล้วครับบานนี้ พูนครับเบิ่งเลยครับเข็มตก ไปใส่บ่ได้ถ้าบ่เติมซะก่อนเอาปั๊มน้ำมันก็อยู่ทั้งพุ่นแหละครับ เดี๋ยวก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศเมืองท่าแขกนะครับแขวงคำม่วน นี่คือตลาดหลักสองนะครับ ที่นี่ ปั๊มน้ำมันก็สิอยู่ ปั๊มน้ำมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ครับ ครับ เราต้องเข้าเติมน้ำมันก่อน ต่อผู้สาวนี่แหละครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศ ปั๊มน้ำมัน เต็มถังเต็มถัง ต้องใส่เต็มถังเลยเด้อผู้บ่าวเติมน้ำมันให้เอา
ได้
เอาเต็มถังเลยผู้บ่าวเอ้ย เพราะว่าสิเดินทางไกล
โอ้เดินทางไปใส่ดิ
เบิด ไปเรื่อยๆคำเมืองใดก็นอนเมืองนั่น <laughs> เพราะว่านักเดินทาง
ทางยมราชวะ
จังหวะสิไปทางเซโน่พุ่นล่ะคือ
โอ้เซโนวะ
เออเมืองจังสิโค้งไว้มาทางยมราช อ่า เอาเต็มไปซะก่อน เนี่ยมันหล่นเด้อ น้ำมันยังแพง
แปดหมื่นห้า
โอ้ แปดสิบห้าพัน แม่นบ่
แอนแปด
โอ้ครับ แปดหมื่นห้าพันกีบ <laughs> อย่าตกใจได้ครับแปดหมื่นห้าพัน กีบนะครับประมาณแปดหมื่นห้าพันบาท อ่าเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของเราเลยนะครับ ไป เบิ่งอากาศทั้งฟ้าส่งเป็นตาฝนตกไทยละบานนี่ ทำหัวเฮาอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ นี่คือวงเวียนน้ำพุนะครับ ของเมืองท่าแขก นี่ครับ วงเวียนน้ำพุ เอาก็สิไปทางนี้นะครับ ไปทางเซ่บังไฟนะครับ ชมวิวบรรยากาศเมืองท่าแขก อากาศตั้งเทิงก็ ส่งคือสิฝนตกแต่โด้บาดนี้เนาะ ฝนสิบ่ห้ำหัวบ่เนาะบาดนี้เนาะ เอาจังใดก็ไปหลบทั้งหน้าแล้วครับถ้าเจอฝนก็ได้ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามมาชมมาเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ